สวัสดีครับผม MR.B นะครับและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเด็กน้อยนะครับที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีความสามารถที่เก่งดังและมีชื่อเสียงไปทั่วจนหลายคนดูแล้วต้องยกนิ้วให้เลยทีเดียวซึ่งจะมีใครบ้างไปชมกันเลยครับ หนูน้อยวาดภาพสมจริง นี่เป็นเรื่องราวพรสวรรค์ด้านศิลปะที่เกินวัยของเด็กชายวัย สิบเอ็ด ขวบจากประเทศไนจีเรียนะครับที่มีชื่อว่าคารีนวาเลสโอคาเมคานหรือที่รู้จักกันในนามวัสปาที่สามารถวาดภาพออกมาได้สมจริงจนน่าอัศจรรย์โดยคารีนนะครับชื่นชอบการวาดภาพมาตั้งแต่อายุ หก ขวบซึ่งผลงานศิลปะของเขานั้นส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์เหมือนจริงประมาณว่าภาพเหมือนอะไรประมาณนั้นนะครับและในช่วงเวลาว่างๆเนี่ยเขาก็มักจะใช้รูปเพื่อนๆของเขานั้นเป็นแบบในการวาดหรืออาจจะวาดภาพการ์ตูนหรือวาดภาพจากหนังสือพิมพ์เป็นตัวฝึกฝีมือของเขาให้พัฒนายิ่งขึ้นโดยผลงานที่สร้างขึ้นนั้นคารินนะครับมักจะใช้ดินสอหรือปากกาในการสร้างสรรค์ผลงานแต่ละชิ้นขึ้นมาและเขานั้นได้แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานก็คือสองศิลปินด้วยกันนะครับที่มีชื่อว่าอารินสเตรี่และมิเชลนจิโลซึ่งเป็นต้นแบบหรือเป็นไอดอลให้กับเขาและปัจจุบันนะครับคารินเรียนศิลปะอยู่ที่โรงเรียนสอนศิลปะที่มีชื่อเสียงในประเทศไนจีเรียและสำหรับความใฝ่ฝันของคารินนั้นก็คือเขาอยากจะมีผลงานของเขาถูกโชว์ในพิพิธภัณฑ์ชื่อดังนั่นเองเรียกได้ว่าแต่ละภาพนี้เหมือนจริงมากเลยทีเดียวนะครับ อัจฉริยะแปดขวบเข้ามหาวิทยาลัย นี่คือหนุ่มน้อยวัยแปดขวบหน้าตาจิ้มลิ้มชาวเบลเยียมคนนี้นะครับที่ว่ากันว่าน้องคนนี้เนี่ยเรียนเก่งข้ามขั้นถึงขั้นจะเข้ามหาวิทยาลัยก่อนเพื่อนๆเลยทีเดียวครับหลังจากที่เขาเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาในเวลาแค่ปีครึ่งเท่านั้นโดยเด็กชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าโลลองซิมงที่มีอายุได้แปดขวบหลังจากที่เขาเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาซึ่งเด็กปกติทั่วไปนะครับต้องใช้เวลาถึงหกปีแต่โลรองคนนี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งปีครึ่งเท่านั้นจนตอนนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวจะเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้วแต่เขาก็ยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ว่าจะเรียนอะไรโดยโลลองนะครับเป็นเด็กที่มีระดับ ไอ คิว ที่สูงหรือมีความฉลาดทางสติปัญญาสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าซึ่งสูงกว่าระดับปกติที่หนึ่งร้อยสามสิบก็ถือว่าอัจฉริยะแล้วและเขาเองก็ยังมีอายุน้อยกว่าเพื่อนระดับมัธยมศึกษารุ่นราวคราวเดียวกันถึงสิบปีเลยแน่แต่ที่แน่ๆนะครับก็คือโรลองนั้นชอบเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือเรื่องสถิติเลขาคณิตและอื่นๆและเขาเองเป็นคนที่เกิดมาตั้งแต่เด็กนะครับเขาไม่ได้สนใจของเล่นอะไรเป็นพิเศษเลยเหมือนกับเด็กคนอื่นๆนะซึ่งความฝันของเขาก็คือเขาอยากจะเป็นวิศวกรศัลยแพทย์และนักบินอวกาศแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มอยากอยู่ในแวดวงคอมพิวเตอร์แล้ว เด็กจีนแข่งกระโดดเชือก ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยมีดีกรีที่ไม่ธรรมดาจริงๆโดยมีการแข่งขันการกระโดดเชือกที่อาศัยความเร็วและทักษะความแม่นยำและจำนวนการกระโดดที่มากที่สุดในเวลาที่จำกัดในการแข่งขันกระโดดเชือกระดับโลกนะครับโดยมีเด็กจีนคนหนึ่งเนี่ยที่สามารถกระโดดเชือกได้เร็วถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกครั้งในเวลาแค่เพียงสามสิบวินาทีเท่านั้นโดยผลปรากฏว่าฮวงจุนไคเด็กชายวัยสิบสามปีนะครับจากเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนคนนี้แหละครับที่ได้โชว์ลีลาทักษะการกระโดดเชือกที่เร็วจัดเร็วจนแทบจะมองไม่ทันและสามารถทำลายสถิติโลกของตนเองได้สำเร็จซึ่งการกระโดดเชือกได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกครั้งในเวลาเพียงแค่สามสิบวินาทีนั้นโดยเฉลี่ยแล้วนะครับเขากระโดดไป เก้าจุดศูนย์เจ็ด ครั้งต่อวินาทีซึ่งถือว่าเป็นการกระโดดเชือกที่เร็วมากเลยนะฮะเนี่ยแต่จริงๆแล้วนะครับโค้ชของเขาบอกว่าสถิติการกระโดดได้หนึ่งร้อยสามสิบหกครั้งในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่สถิติที่ดีที่สุดในการซ้อมเพราะฮวงจุนไคนะครับเคยทำได้จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสามครั้งในเวลาสามสิบวินาทีมาแล้วแต่สำหรับเพื่อนร่วมทีมสองคนที่เป็นผู้แกว่งเชือกนั้นก็ได้สร้างสถิติเอาไว้เมื่อปีที่ผ่านมาเช่นกันรวมไปถึงปีนี้นะครับพวกเขาก็ได้กวาดรางวัลกันเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าความสามัคคีและความฝึกซ้อมของพวกเขานั้นต้องหนักมากจริงๆถึงสามารถทำออกมาได้ดีขนาดนี้ได้ต้องยกนิ้วให้เลยครับ เด็กชายสอนแต่งหน้า เชื่อไหมครับว่าเด็กชายคนนี้เนี่ยมีพรสวรรค์มากเลยนะฮะซึ่งเราสามารถเรียกน้องคนนี้ว่าแจ็คนะครับเด็กชายวัยสิบขวบชาวประเทศอังกฤษที่ชื่นชอบการแต่งหน้าเป็นชีวิตจิตใจไม่ว่าจะเป็นการติดขนตาแต่งหน้าเขียนคิ้วทาปากเรียกได้ว่าฝีมือดีสวยเลิศไม่แพ้กับบล็อกเกอร์หรือ makeup artist สาวๆรุ่นพี่เลยแหละจนกลายเป็นกระแสที่โด่งดังเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดีในโลกโซเชียลเลยนะฮะแต่ด้วยความที่แจ็คนั้นเป็นเด็กผู้ชายและมีอายุเพียงสิบขวบเท่านั้นทำให้มีทั้งคนชื่นชมและสนับสนุนและก็ยังมีบางคอมเมนต์ในแง่ลบกันบ้างแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาล้มเลิกความตั้งใจในการแต่งหน้าแต่อย่างใดนะครับจนตอนนี้เนี่ยแจ็คมียอด follow ใน Instagram แล้วกว่า สี่แสน คนแล้วและแจ็คเองก็ยังโพสต์รูปและคลิปแต่งหน้าให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกมากมายเลยแหละจ้า สาวน้อยนักรณรงค์ นี่เป็นเรื่องราวของสาวน้อยที่มีอายุวัยเพียงแค่สิบห้าปีนะครับที่มีชื่อว่าเกรตา คันเบริกชาวสวีเดนนะครับที่เธอมีความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ในการเรียกร้องสิทธิเรื่องสิ่งแวดล้อมจนเธอได้เป็นนักรณรงค์และเคลื่อนไหวในด้านสิ่งแวดล้อมและก็ได้ขึ้นกล่าววาทศิลป์ในที่ชุมชนของสหประชาชาติเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลกจนทั่วโลกนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าน่าชื่นชมความสามารถของสาวน้อยคนนี้มากเลยทีเดียวนะครับที่ปล่อยหมัดเด็ดเสียดแทงกระตุ้นให้ผู้ใหญ่เนี่ยหลายคนฉุกคิดขึ้นมาในงานการประชุมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกในครั้งที่ ยี่สิบ สี่ แม้ว่าจะเป็นคำพูดจากเด็กตัวเล็กๆแต่นั่นก็นำมาซึ่งความตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมโลกมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยได้สรุปบางช่วงบางตอนที่เกรตาได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับเธอบอกว่าฉันไม่ได้แคร์เลยว่าฉันจะกลายเป็นคนดังหรือไม่แต่ฉันกลับสนใจในเรื่องผลกระทบของสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมบนโลกที่เราอาศัยอยู่ซึ่งชั้นบรรยากาศของโลกในขณะนี้กำลังเป็นเครื่องมือสังเวยให้กับคนรวยและถ้าถึงปี สองพันเจ็ดสิบแปด ฉันจะมีอายุครบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีลูกหลานของฉันอาจจะถามถึงพวกคุณว่าทำไมพวกคุณถึงไม่ทำอะไรทั้งๆที่ยังมีโอกาสพวกคุณบอกว่ารักและเป็นห่วงเด็กๆแต่ทำไมพวกคุณถึงได้ขโมยอนาคตเด็กๆไปและที่พวกคุณไม่สนใจจะแก้วิกฤตเพราะคุณไม่เห็นว่ามันเป็นวิกฤตและทางออกสำหรับระบบนี้คือเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวของระบบเองฉันมาที่นี่เพื่อบอกคุณว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ก็ตามเพราะพลังอันยิ่งใหญ่อยู่ที่ประชาชนทุกคนขอบคุณ นี่นะครับเป็นคำพูดบางส่วนของเด็กสาวอายุ สิบห้า ปีนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าฟังแล้วเนี่ยขนลุกกันเลยทีเดียว หนุ่มน้อยคนที่คิดท่าเต้นที่โด่งดัง ทุกคนรู้จักท่าเต้นนี้ไหมครับมันชื่อว่า The Floss เรียกได้ว่าเป็นท่าเต้นสุดกวนที่ได้เป็นไวรัลในข้ามปีที่ชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีแน่นอนฮะแต่หากใครยังไม่รู้จักเนี่ยก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับที่เราจะได้รู้จักไปพร้อมๆกันในครั้งเดียวซึ่งท่าเต้น The Floss นะครับมีที่มาได้อย่างไรมันเป็นท่าเต้นมาจากไหนใครเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาและเต้นกันอย่างไรซึ่งผู้ที่คิดค้นท่าเต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารัชเชล ฮอร์นิงซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาน่าจะมีอายุได้ประมาณ สิบแปด ปีแล้วมั้งแต่ตอนที่เขาคิดค้นท่าเต้นนี้ขึ้นมานะครับเขามีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นนะครับซึ่งท่าเต้น The Floss นั้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะเพียงแค่ยืนขึ้นสะพายกระเป๋าไว้ด้านหลังจากนั้นก็ยืดแขนออกแกว่งแขนซ้ายสลับขวาหน้าทีหลังทีคล้ายกับไหมขัดฟันประมาณนั้นก็อย่างที่เขาทำอยู่นี่แหละครับคุณผู้ชมโดยท่าเต้นอันนี้นะครับเป็นท่าเต้นที่โด่งดังมากซึ่งพ่อหนุ่มรัชเชลฮอนนิงคนนี้ได้เคยบอกไว้ในรายการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่าเขาเต้นท่านี้อยู่ในห้องน้ำคนเดียวแล้วคิดว่ามันเป็นท่าเต้นที่ให้จังหวะการเต้นสนุกดีนะจนเขาได้อัดคลิปการเต้นของตนเองนั้นลงไปใน ไอ จี จนทำให้มีผู้คนเข้ามาชมมากมายจนกลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วซึ่งในตอนที่รัชเชลฮอนนิงอายุ สิบห้า ปีนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยเขาได้กลายเป็นหนุ่มฮอตแบบงงๆจนได้ถูกเชิญไปออกรายการมากมายและกลายเป็นคนดังในที่สุดแม่เรียกได้ว่าแค่คิดค้นท่าเต้นแปลกๆก็ดังได้แล้วนะครับยุคนี้ลองดูหน่อยไหมพวกเรา ช่างภาพตัวน้อย นี่เป็นเรื่องราวของช่างภาพของ National Geographic ที่อายุน้อยที่สุดในโลกนะครับ เพราะนี่คือหนุ่มน้อยฮอกอายฮิวอี้ที่มีอายุเพียงแค่ แปด ขวบเท่านั้นนะครับ แต่สามารถเดินตามรอยคุณพ่อที่เป็นช่างภาพมืออาชีพของ National Geographic ได้ตั้งแต่อายุเพียง สี่ ขวบเท่านั้น โดยน้องเขานะครับได้จับกล้องที่คุณพ่อมอบให้ โดยกล้องตัวนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษชนิดที่ว่าถ่ายปุ๊บได้รูปปั๊บแต่นั่นยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะต้องบอกเลยว่าฝีมือการถ่ายภาพของน้องเขานั้นไม่เบาเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมเพราะคุณพ่อคนนี้เนี่ยได้ฝึกการถ่ายภาพให้ฮอกอายโดยได้สอนมุมมองการถ่ายภาพแบบรูปต่อรูปนั่นจึงเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการใช้กล้องชนิดนี้นะครับที่พอถ่ายภาพปุ๊บก็ลื่นไหลออกมาให้ชมกันได้เลยจนตัวของคุณพ่อเองนะครับก็เริ่มรู้สึกว่าทึ่งกับผลงานของลูกชายตัวเองมากที่มีการพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆและได้นำภาพไปโพสต์ลงใน Instagram ของ National Geographic จนเกิดเป็นกระแสชื่นชมในโลกออนไลน์จากนั้นนะครับคุณพ่อก็ได้ตั้ง Instagram ใหม่ให้กับลูกชายให้แฟนๆได้เข้าไปติดตามและชื่นชมผลงานของน้องเขาโดยฮอกอายนะครับเคยติดหนึ่งในร้อยของช่างภาพดังบน Instagram ของนิตยสาร Rolling Stone และติดอันดับสุดยอดห้าสิบช่างภาพนิตยสาร Time อีกด้วยแหละครับและนอกจากนี้เนี่ยฮอกอายยังมีผลงานเพียงพอที่จะจัดทำเป็นหนังสือรวมไปถึงภาพและได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆอย่างท่วมท้นและถึงแม้ว่าหนูน้อยคนนี้นะครับจะโด่งดังแค่ไหนแต่อารอนผู้เป็นพ่อนั้นก็ไม่อยากให้ชื่อเสียงมากระทบชีวิตของลูกและอยากให้ลูกชายของตนเองนั้นเติบโตไปพร้อมกับมีความสุขแบบเด็กๆธรรมดาทั่วไปมากกว่า ช่างสักตัวน้อย เชื่อไหมครับว่านี่คือฝีมือการสักลายของเด็กน้อยวัยเจ็ดขวบที่มีชื่อว่าลิซ่าเจลิซาเวตาและใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าเด็กวัยเพียงเจ็ดขวบนั้นจะสามารถเป็นช่างสักได้แถมมีดีกรีการสักนั้นพอตัวเลยทีเดียวซึ่งก็มาทำความรู้จักกับน้องคนนี้เลยดีกว่านะครับเพราะนอกจากหน้าตาจะน่ารักสมวัยแล้วเนี่ยเธอยังมีความสามารถด้านการสักที่เป็นมืออาชีพด้วยแหละโดยแรงบันดาลใจที่เธออยากสักนั้นก็คือเนื่องจากเธอเห็นคุณพ่อของเธอที่เป็นช่างสักนะครับและคุณแม่เองก็เป็นศิลปินเช่นกันดังนั้นเธอจึงได้รับพรสวรรค์และได้รับการเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆพร้อมทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่อย่างเต็มที่โดยสาวน้อยลิซ่านะครับเริ่มการฝึกฝนการสักครั้งแรกบนเปลือกกล้วยและฝึกฝนฝีมือการสักมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้เนี่ยเธอเองก็มีลูกค้าที่รับการสักเป็นคนแรกนะครับนั่นก็คือพ่อของเธอเองและเธอก็มีความสุขที่ได้สักซึ่งเธอเองก็ยังมีลูกค้าคนอื่นๆมากมายเลยทีเดียวนะครับที่เข้ามาสักกับเธอเนี่ยโดยผลงานที่ออกมาก็สมกับวัยของลิซ่าเลยนะครับเพราะไม่ใช่ว่าจะเป็นลายหวือหวาแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะซึ่งก็สมกับวัยเพียงก้าวแรกของเด็กผู้หญิงวัยเจ็ดขวบเท่านั้นและต่อไปนี้เนี่ยครอบครัวก็จะฝึกฝนและปั้นให้เธอเป็นช่างสักมืออาชีพอย่างเต็มตัว เด็กทำเงินได้จากการรีวิวของเล่น นี่คือหน้าตาของไรอันทอยรีวิวนะครับเด็กชายที่มีอายุเจ็ดขวบที่ครองแชมป์ที่หนึ่งในปี สองพันสิบแปด นะครับน้องเขาเนี่ยสามารถทำเงินได้จากการรีวิวของเล่นอย่างเดียวได้อย่างมหาศาลเลยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยครับเพราะว่าการรีวิวของเล่นนั้นมันสามารถทำเงินได้อย่างมากมายแถมยังถูกอกถูกใจเด็กๆซะด้วยสิโดยจากการสำรวจจากนิตยสาร Forbes นะครับจัดอันดับ Channel YouTube ที่ทำรายได้สูงสุดประจำปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา ก็คือหนูน้อยไรอันทอยรีวิวที่มีอายุเพียงแค่เจ็ดขวบสัญชาติอเมริกันคนนี้แหละครับที่สามารถรีวิวของเล่นต่างๆได้อย่างสนุกสนานและน่าสนใจจนได้รับความนิยมสูงสุดในปีนั้นเลยทีเดียวครับโดยไรอันทอยรีวิวนะครับสามารถทำเงินได้ถึง ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า หกร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทภายในปีเดียวซึ่งแต่ละคลิปนั้นนะครับในช่องของน้องเขาเนี่ยก็จะมีหนูน้อยไรอันนี่แหละครับเป็นผู้ดำเนินรายการและทำการรีวิวรวมไปถึงมีคุณพ่อและคุณแม่เข้ามามีส่วนร่วมในคลิปด้วยเรียกได้ว่าเก่งมากจริงๆเลยนะครับเนี่ย และทั้งหมดนั่นแหละครับก็คือเด็กที่มีชื่อเสียงและมีความสามารถเก่งเกินตัวที่คุณต้องอึ้งแน่นอนฮะและถ้าชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ